สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อุ้ย นกก็บินใหญ่เลย มาจากกินบวด บวดมันม่วงกันทุกคน ตั้งแต่เจ็บป่วยมาเพิ่งทำของหวาน มาเด้อ หอมดอกไอ้กุหลาบ หอมหอม เนี่ยไงต้นพุม เพื่อนๆบอกว่าต้นพุมปีนี้ดกไหม ถ้าเป็นของจอยนะ ถ้าจอยปลูกเองอะ ไม่มีค่ะ เนาะ จอยก็ได้ถ่ายไปหลายคลิปเนาะ ที่บอกว่าพุมไม่มีโดนนกกินหมดแล้วอะ จอยได้บอกไว้เกือบทุกคลิปอะเพื่อนๆ ที่ว่าถ้าจอยถ่ายข้างนอกอะ ถ้าจอยออกมาถ่ายข้างนอก จอยจะบอกทุกคลิปเลยว่า ปีนี้จอยไม่ได้มีพุมจ้ะ ลูกพลัมจอยไม่ได้กิน นกมันกินหมด เนาะ ไม่ทันนกจ้ะ มัวแต่ข้อเท้าหักอยู่แต่ในบ้าน ถึงขนาดอยู่ในบ้านนั่งไล่มันตรงประตู ชิวชิวชิว มันยังไม่บินหนีอะทุกคน มันก็ยังแบบ หน้ามึนอะ หน้ามึน ไล่มันเข้าไปเถอะ ก็มองเราเหมือนกับหูทวนลมอะ เมื่อเช้าจอยก็ถ่ายให้ดูเนาะ ว่าจอยเดินโดยที่ไม่ใส่รองเท้าบูท แต่ว่าถ้าออกมาข้างนอกนะ ช่วงแรกๆ เนี่ย วันแรกของจอย จอยลองถอดแล้วเดิน จอยเดินได้แล้ว แต่จอยก็ยังใส่อยู่เพื่อนๆ เพราะว่ายังไม่อยากให้เท้าเราทำงานหนัก ก็ใส่มั่ง ใส่รองเท้าบูทมั่ง ถอดมั่ง ถอดเดินด้วยเท้าตัวเองมั่งอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน นะ ผลัดเปลี่ยนกันไป เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันแบบว่า ให้ข้อเท้าเราหรือส้นเท้าเราเกิดการบาดเจ็บอะทุกคนนะ แล้วก็ใส่มั่ง ถ้าเดินอยู่ในบ้านมันเป็นพรมใช่ไหมล่ะ พื้นมันไม่แข็งเหมือนข้างนอก พื้นข้างนอกมันจะแข็ง ก็ใส่รองเท้าบูทนะ ช่วยประคับประคองตัวเอง แต่ถ้าอยู่ข้างในบ้านก็นั่นแหละจ้ะ เดินด้วยใส่รองเท้า ใส่ไอ้เนี่ย ใส่ถุงเท้านะ ใส่ถุงเท้าเพื่อแบบว่าบางทีจอยไม่อยากให้ส้นเท้าจอยมันปวดไงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะ คลิปที่ว่าจอยไปร้านมือสองครั้งแรกอะ ที่ว่าอากาศ 29 องศา มีท่านหนึ่งบอกว่า โธ่ แค่ 29 องศายังบ่นเนาะ ประมาณเนี้ย ถ้ามาเมืองไทยจะขนาดไหน จอยไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับเมืองไทยจ้ะนะ จอยไม่ได้เปรียบเทียบกับเมืองไทย ที่อังกฤษมันเป็นประเทศเมืองหนาวอยู่แล้วนะ มันเป็นประเทศหนาว หนาว หนาวส่วนใหญ่นะเพื่อนๆนะ มันจะมี เขาเรียกอะไร อากาศหนาวซะส่วนใหญ่นะคะ 29 องศาเนี่ยมันร้อนเท่ากับเมืองไทยนะ ที่นี่นะ ถ้าเปรียบกับอุณหภูมิที่เขาพูด เขาจะพูดไม่ค่อยเหมือนเมืองไทยหรอก นะไอ้ที่อุณหภูมิเซลเซียสอันนี้คือมันจะไม่มันไม่เหมือนกันไงแต่อันนี้คือมันร้อนมันร้อนแล้วจอยเป็นคนขี้ร้อนนะคะ จอยไปเมืองไทยอ่ะเพื่อนๆเคยเห็นจอยแบบว่าไปเดินตากแดดทั้งวันไหมไปเดินนู่นเดินนี่ไหมไม่นะ นานๆที่จอยจะไปถ้าไปก็ไปตอนเช้า เห็นจอยมีหลายคลิปมาคือจอยไปตอนเช้า หลังจาก9 โมงเช้าจอยหลังสัก10 โมงเช้าจอยไม่เดินละ นะคะ ถ้าจะออกไปเดินอีกทีก็ตอนไปหาของกินอยากถามว่าอยากออกไปไหม ไม่อยากออกไปจ้ะมันร้อน แต่ว่าจอยก็ต้องออกไป เพราะต้องไปหาของกินใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ไปเมืองไทยเหมือนที่จอยไปเที่ยวจอยก็อยู่แต่ห้องแอร์เห็นจอยไปไหนบ้างไหม เออ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรับกับสภาพดินฟ้าอากาศความร้อนเหมือนกันนะทุกคนจอยจะบอกไว้ก่อน ความร้อนของพวกคุณคุณคิดว่าโอ้ยแค่29ไม่ร้อนแต่สำหรับพวกจอยจอยร้อน จอยเหงื่อแตกเลยขนาดหิมะร่วงอยู่อะจอยยังร้อนเลย นะคะจอยยังร้อนถามพวกพี่สายถามผัวจอยดิ จอยนี่ไล่ให้สามีปิดไอ้เครื่องทำความร้อนเลยนะบางทีอะเปิดหน้าต่างนอนนะ หิมะร่วงนี่เคยเห็นแบบว่าจอยใส่เสื้อผ้าหลายหลายชั้นไหมไม่นะ คือคนเรามันไม่เหมือนกันนะทุกคนต้องแยกแยะนะต้องแยกแยะ เออไอ้ร้อนสำหรับเราเขาต้องคิดด้วยว่าเราเป็นโรควัยทองหรือเปล่าเออจอยเป็นโรควัยทองหรือเปล่าเออมันถึงร้อนขนาดไหน ขนาดเมื่อวานเนี่ยไปเดินกับพี่สายจอยยังนะเหงื่อไหลเหงื่อแตกร้อนอ่ะเออกลับมาถึงบ้านยังเปิดพัดลมพี่สายยังแบบยังบอกว่า พี่หนาวนะจอยอย่างเงี้ย เออ พี่หนาว พี่สายยังบ่น จอยไม่หนาวอะจอยเปิดพัดลมมาถึงบ้านจอยก็เปิดพัดลมทุกคน กลางคืนตอนนอนจอยก็เปิดพัดลม นะ อากาศประมาณ22องศาจอยก็เปิดพัดลม คือ จอยเป็นคนขี้ร้อน ถ้าเป็นเมืองไทยอะจอยพูดตรงๆอะ เหมือนจอยตกนรกเลยแหละ ความร้อนนะอากาศนะไม่ใช่ไปเมืองไทยแล้วตกนรก เหมือนกับแบบบางคนนี่ก็จะ ตีความหมายไปอีกอย่างหนึ่ง เห็นเราบอกว่าเราไปเมืองไทยเหมือนตกนรก ความร้อนจ้ะสภาพดินฟ้าอากาศ อากาศมันร้อนเหมือนตกนรก เพราะมันร้อนมาก ไอ้เมืองไทยบ้านเราเนี่ยมัน ถ้ามันไม่ร้อนนี่มัน perfect มากเลยนะ perfect แบบทุกอย่างคือแบบดีหมดเลย นะ แต่มันร้อนไง ถ้าให้เลือกจอยถึงบอกหลายคลิปนะ พูดหลายคลิปอยู่ว่า ถ้าให้เลือกจอยชอบอากาศให้หิมะตกดีกว่า ดีกว่าแบบร้อนอะ ถ้าร้อนอะนอนก็นอนลำบาก นอนลำบาก ไปไหนก็ไปไม่ค่อยได้ ร้อนมาจอยก็ไม่อยากไปไหนขนาดอยู่อังกฤษร้อนมาจอยยังไม่ออกไปไหนเลย นับประสาเลยเมืองไทยเมืองไทยยิ่งร้อนกว่าแบบที่นี่จอยก็อยู่แต่ในห้องแอร์ไปเที่ยวเมืองไทยก็เหมือนกับอยู่ ไปอยู่แต่ห้องอะ คนเรามันไม่เหมือนกัน ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับบ้านเรามันร้อนตลอด มันร้อนตั้งแต่จอยเกิดมาแล้วนะ ตั้งแต่จอยเกิดมาจากท้องแม่จอย จอยก็รู้สึกถึงความร้อนแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ แต่จอยมาอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่อากาศเย็นๆ หิมะร่วง อากาศเย็นๆ เป็นน้ำคงน้ำแข็ง อากาศมันเย็นอย่างเงี้ย พอมาช่วงหน้าร้อนเนี่ย วันไหนที่มันร้อนสุดๆอะ มันร้อนมาก ให้หมายถึงเนี่ย คือมันร้อนมาก เราเปรียบเทียบแค่ว่าช่วงที่มันหน้าร้อนของที่นี่ งั้นข่าวที่อังกฤษมันจะบอกแล้ว ที่อังกฤษร้อนในครบรอบศตวรรษที่เท่าไหร่ เขายังจะออกข่าวอย่างเงี้ย วันไหนร้อนก็จะอุณหภูมิสูงมากที่อังกฤษ เขาเรียกแล้วนะ ตั้งแต่ พ.ศ. นู่น พ.ศ. นี่ พ.ศ. นั่นถึงนั่นถึงนี่ ก็จะพูดอย่างนี้อยู่ เพราะพวกจอยสัมผัสแต่อากาศเย็นน่ะ เขามันเป็นประเทศเมืองหนาวนะ มันไม่ใช่ประเทศเมืองร้อน บ้านเรามันก็ร้อนอย่างเดียว หนาวมันมีไหมล่ะ มีนะ มีแต่บ้านเรากี่องศาก็ยังว่าหนาวกัน บางทีถ้าหน้าหนาวน่ะ ก็ยังมาเปรียบเทียบ ถ้ามาเจอหนาวอย่างพวกจอย ถ้าจอยพูดว่า เอ้า ถ้ามาเจอที่นี่นะ แค่บ้านเราแค่ 18 19 องศายังว่าหนาว ถ้ามาอยู่อังกฤษนี่ ติด -4 นี่ ติด -4 1 องศา 2 องศาจะไม่หนาวเหรอ ถ้าจอยพูดอย่างนี้ พวกเพื่อนจะคิดยังไง คิดกลับกัน ประเทศนี้มันคือประเทศเมืองหนาว บ้านเราก็คือเขาร้อนอยู่แล้ว เขาไม่มีหน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวก็หนาวไม่กี่วัน อุณหภูมิ 14 15 องศาบ้านเราก็บอกหนาวแล้ว แต่ถ้าที่นี่นะ 14 15 องศาก็ถือว่ายังไม่หนาวมาก สบายสบายสำหรับจอย สำหรับคนอื่นจอยไม่รู้ ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ อันนี้อธิบายให้ฟังนะ อธิบายให้ฟัง ไม่ได้มาว่านั่น ไม่ได้มาไอ้นู่นไอ้นั่น นี่คืออธิบาย คนเรามันสามารถอธิบายได้ คุณคอมเมนต์อย่างนี้เราก็อธิบายให้ฟังได้เนาะ เรามาอยู่ที่เนี่ยมันประเทศเมืองหนาวอะ มันไม่ใช่เมืองร้อนตลอดเวลาซะเมื่อไหร่ ก็เหมือนสเปนอะ ตอนแรกคิดว่ามันจะร้อนตลอดเวลา สเปนนี่ก็ร้อน ก็ร้อนเหมือนเมืองไทย พอหนาวมาก็หนาว หนาว หนาวจนแบบเหมือนอันอยู่อังกฤษช่วงหน้าหนาวอะ แล้วจอยเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศร้อน จอยก็ว่าร้อนของจอยแล้วแหละ บางคนก็ว่าพอดี แต่จอยร้อน แล้วหลายๆ คนเขาก็บอกว่าร้อน ไม่ใช่มีแต่จอยจ้ะนะ ผู้หญิงไทยหลายๆ คนก็โพสต์ เขาก็โพสต์ในเฟซบุ๊กอยู่ ร้อนมากวันเนี้ย ต้องวิ่งหาพัดลมมาเปิดกันอะ อย่างนั้นแหละ เล่าให้ฟัง ถึงฝนจะตกแต่มันร้อนอ้าวอะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าร้อนอ้าวเหรอ อบอ้าวอะ ร้อนอบอ้าวอะเพื่อนๆ ไม่มีแดดแต่ว่าร้อนอบอ้าว โชคดีมันมีลมหน่อยไง ถ้ามันไม่มีลมนี่สงสัยจะเหนียวเหนอะหนะจอยอะ ร้อนเหนียวเหนอะหนะ นั่นแหละทุกคนเอ้ย เมื่อเช้าเดินให้ดูเนาะ ที่ร้องไห้ก็คือดีใจจ้ะ จอยดีใจ แล้วก็จอยก็มีความวิตกกังวล อุ้ย หลายอย่างเพื่อนๆ นะ ที่ได้ร้องออกมาคือมันปลดบล็อก มันปลดล็อกอะไรที่อยู่ในหัวใจจอยอะนะ ที่ว่าจอยแบบเครียด คิดมากเนาะ คิดว่าถ้าตัวเองยังใส่บูทเนี่ย เดินทางไปเมืองไทยคงจะลำบากน่าดูเนาะ ถ้าถอดรองเท้าบูทเนี่ย ตอนไปอาบน้ำโรงแรมเนี่ยจะไปล้มที่โรงแรมหรือเปล่า ไอ้นู่นไอ้นี่ คือเราคิดไปหลายอย่าง เพราะว่าจอยก็อยากกลับเมืองไทย ซื้อตั๋วแล้วเนาะ ซื้อตั๋วแล้วก็อยากกลับไปเมืองไทย เพราะ 2 ปีแล้วจอยไม่ได้กลับ เห็นจอยทำคลิปยิ้ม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 อย่างนี้ บางทีเราก็มีอะไรในใจที่ไม่อยากจะพูดนั่นแหละ บางคนถามว่าจะได้กลับไปเมืองไทยไหม อะไรอย่างนี้ จอยก็ยังบอกว่าไม่แน่นอน จอยยังเอาแน่นอนไม่ได้ตอนนั้นเนาะ เพราะว่าจอยยังไม่เห็นว่าตัวเองอะสามารถก้าวขาได้ด้วยตัวเองนะ ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้ของทุ่นแรง เช่น รองเท้าบูทหรือไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม้ค้ำอะ ไม้เท้า ไม้ค้ำอะเพื่อนๆ แต่เมื่อเช้าเนี่ยที่จอยร้องไห้คือจอยสามารถเดินได้ แต่อาจจะครั้งแรกเนาะ เดินมาอาจจะก็เดินแบบว่า ขากะเผลกกะเผลก ขาเดี้ยงอยู่อย่างเงี้ย แต่เวลากว่าจอยจะได้ไปเมืองไทยก็ประมาณเดือนกว่าใช่ไหมล่ะ ขาจอยคงจะเดินได้แบบ ได้ดีกว่าวันแรก ความคิดของจอยอะจ้ะทุกคน ที่จอยร้องไห้คือจอยดีใจ จอยดีใจที่สามารถลงเท้าแล้วลงน้ำหนักโดยที่ไม่ต้องกลัว แต่ว่าหัวสมองมันก็ยังสั่งอยู่ว่าเท้าเธอหัก เท้าเธอหัก มันไม่สามารถที่แบบว่าจะลืมได้อะทุกคน แล้วขาข้างนี้เริ่มปวดหัวเข่า เพราะว่ามันใช้งานหนักไง มันพยุงขาข้างเดียวตลอดไงทุกคนนะ มันก็เลยแบบว่าทำงานหนัก แต่ถ้าข้างนี้เริ่มลงน้ำหนักเยอะได้แล้ว สามารถเดินได้ดีแล้วก็ข้างนี้คงจะแบบ ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ ความคิดจอยนะ แต่ว่าจอยก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบให้กำลังใจจอยเนาะ ที่แบบคอยห่วงใยจอยอะนะ คอยห่วงใย คอยซัพพอร์ตทางจิตใจจอยอะ ตอนที่ว่าจอยแบบย่ำแย่ทั้งร่างกาย จอยถึงปิดคอมเมนต์ไงทุกคน เพราะว่าจอยไม่อยากเห็นคอมเมนต์ที่บั่นทอน บางคนบอกให้ปลง จอยปลงไม่ได้หรอกจ้ะ จอยยังเป็นมนุษย์อยู่ จอยปลงไม่ได้ ถ้าจอยปลงได้ ทุกคนจะไม่เห็นจอยอยู่ในโลกออนไลน์ จอยปลงได้ จอยจะไม่เล่นโลกออนไลน์ จอยไม่อยากไปให้ใครเห็นจอย จอยอยากจะไปอยู่ของจอย อยู่แบบของจอยโดยที่ไม่ต้องใช้โลกออนไลน์ ถ้าจอยปลง อย่าพูดคำว่าปลง ทุกคนปลงไม่ได้ เหมือนคนมาบอกเรา เขาก็ปลงไม่ได้ ถ้าปลงได้เขาคงจะไม่มาบอกคนอื่น ไม่มาแบบ เขาเรียกอะไรอะ มาดูคนอื่น ชีวิตคนอื่น แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ นึกภาพออกไหม ถ้าคนที่บอกเราปลงได้ เขาคงจะไม่มาอยู่ตรงจุดนี้หรอก นั่นแหละจ้ะ จอยก็เลยปิดคอมเมนต์ แล้วรับฟังจากหมอฝ่ายเดียว เพราะถ้าเราเปิดคอมเมนต์เนี่ยก็โอ้โห หมอเยอะแยะที่จะบอกเราทำไอ้นู่นสิ ขนาดจอยข้อเท้าหักเขายังบอกให้จอยไปซื้อของมารัดข้อเท้าอะ นั่นแหละ พอจอยเห็นคอมเมนต์นั่นแหละ <laughs> จอยเลยว่าปิดคอมเมนต์เถอะ จนกว่าที่แบบสภาพจิตใจเราจะค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าคนที่ห่วงใยอยากจะให้กำลังใจ อยากคอมเมนต์ให้จอย ให้กำลังใจจอยอะ จอยก็ต้องขอโทษเนาะ ตอนช่วงที่ว่าจอยแบบจิตใจแบบยังไม่อยากจะรับฟังอะไรจากใครนอกจากหมออะนะ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัย แต่ตอนนี้จอยก็เปิดแล้วแหละทุกคนเนาะ เปิดให้ทุกคนได้คอมเมนต์ แต่ก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆแหละที่ให้กำลังใจจอยอะ ปีนี้ก็คือปีที่แบบพวกจอยครอบครัวจอยจะลำบากกันทุกคนนะ สามีก็ป่วยหนักนะ ถ้าเขาไม่แข็งแรงหน่อยเขาก็คงจะตุยไปแล้ว เอาจริงๆที่หมอบอกนะ วิ่งเข้าออกเอ็กซเรย์ทั้งละ เอ็กซเรย์หลายรอบมาก พี่แอนดี้ทั้ง แล้วสุดท้ายก็ไปเอ็กซเรย์ทั้งตัวจ้ะนะ แล้วก็กินยาฆ่าเชื้อนี่ อุ้ยหลายรอบ จอยก็เหมือนกัน จอยกับพี่แอนดี้นี่เหมือนกันเป๊ะ ของพี่แอนดี้ก็เกือบตุย แต่ไม่ตุยเพราะว่าร่างกายเขาแข็งแรง เขาเป็นนักวิ่งใช่ไหมล่ะ แต่จอยป่วยเหมือนพี่แอนดี้ แล้วต้องกินยาฆ่าเชื้อตลอด ต้องไปเอ็กซเรย์ปอดตลอด แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุหนักก็คือข้อเท้าหักนะคะ ข้อเท้าหักก็คืออุบัติเหตุที่เข้าออกโรงพยาบาลทั้งผัวทั้งเมียนี่ ตั้งแต่วันที่ 14 เดือนเมษา แต่ว่าจอยจะเป็นก่อนหน้านั้นแล้วไง พวกจอยเริ่มเป็นตั้งแต่กลับมาจากอาลิคันเต้ ตั้งแต่พอหลังปีใหม่ก็เริ่มเป็นกันเนาะ แล้วทีนี้ก็มาลูกสาวน้องแอน น้องแอนก็คาดหวังว่าจะได้ย้ายออกภายในเดือนมิถุนายน แต่ก็ไม่ได้นะ ไปหาดูบ้านที่ไหนเนาะ ไปดูนะ ส่งเอกสารไปก็ไม่ได้บ้าน ไม่ได้บ้านไม่พอแถมตกงานแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ส่วนน้องไม้ น้องไม้ก็ป่วยแต่ป่วยไม่มาก นางก็แบบว่ากินอาหารแพ้ แพ้อะไรสักอย่าง แต่นางไม่รู้ว่าเป็นอาหารชนิดไหน แพ้จนแบบหน้าบวม บวมแบบจนแบบว่าไปหาหมอต้องให้หมอเขาจัดยาเกี่ยวกับแพ้ แล้วก็ตรวจเลือดเกี่ยวว่าแพ้อะไรอะไรเงี้ย คือหาสาเหตุอะนะทุกคนนะ คือครอบครัวจอยปีเนี้ยคือเป็นปีที่แบบไม่ดี เอาง่ายๆ ไม่ดี แต่ต่อจากนี้ไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เนาะ ทุกคนเนาะ น่าจะโอเค ยังไงจอยก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจจอยเนาะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย